สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Yin นะครับในตำแหน่งของป่านั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Yin ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Yin นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปดูคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Yin ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Yin ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นก็คืออากัสนะครับต้องบอกว่าตัวละครอากัสเนี่ยเป็น fighter ที่ค่อนข้างเก่งเลยนะถ้ามีไอเทมนี่คือ damage ไม่ใช่เบาๆนะครับสำหรับอากัสนะแถมอากัสนะครับยังมี ulti ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นอมตะได้อีกด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะโดน Yin เนี่ย ulti พาเข้าไปนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่นะถ้าอากัสยังมี ulti อยู่นะครับแถม ulti ของอากัสเนี่ยสามารถล้างซีซีได้ด้วยนะครับหมายความว่าถ้าโดน Yin stun มาเนี่ยอากัสสามารถกด ulti สวนได้เลยนะต้องบอกเลยว่าการที่ Yin พาอากัสเข้าไปหนึ่งหนึ่งใน ulti เนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ Yin ก็สามารถเลือกได้นะว่าจะรอให้ ulti อากัสหมดก่อนหรือว่าจะไม่พาอากัสเข้าไปใน ulti ตั้งแต่แรกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Yin ได้นะครับอันนี้ผมให้เฟสลินนะเพราะตัวละครเฟสลินเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องความถึกนะถึกอย่างเดียวไม่ว่านะครับพี่แกยังเป็นตัวละครที่ออกแทงนะแต่ก็มี damage ที่รุนแรงเหมือนกันนะครับแถมเฟสลินเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ปวดมากนะครับในเรื่องของ ซี ซี นะเพราะว่า ซี ซี แน่นมากนะครับทำให้สามารถขัดจังหวะ Yin ได้หลายจังหวะเลยนะตั้งแต่ตอนที่ยังไม่โดน ulti พาเข้าไปนะครับตัวเฟสลินเนี่ยอาจจะยั่วยุใส่นะครับหรือไม่ก็งัดนะทำให้เป็นการขัด ulti ของ Yin นะครับทำให้ Yin เนี่ยไม่สามารถใช้ ulti ได้นะครับหรือว่าไม่สามารถพาใครเข้า ulti ได้นะเพราะว่าโดน ซี ซี ขัดนะครับแต่ตัวละครเฟรลินเนี่ยก็ยังมี skill พุ่งนะครับที่สามารถเอาไว้ฉีกระยะจาก Yin ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้ไล่ตาม Yin ก็ได้นะและด้วยความถึกของเฟรลินนะครับและมี ซี ซี ที่เยอะขนาดนี้นะทำให้ Yin เนี่ยไม่ค่อยอยากเล่นกับเฟรลินสักเท่าไหร่นะครับถ้าอยากจะเล่นด้วยจริงๆนะครับก็ต้องมีไอเทมที่ห่างกันระดับหนึ่งเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Yin ได้นะครับแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่สามารถป้องกันและแก้ทาง Yin ได้นะครับไอเทมที่ไว้ป้องกันชิ้นแรกนะครับเกราะโบราณวายุพิภพสะเก็ดดาวมฤตยู แล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้แก้ทาง Yin ได้นะครับ มงกุฎเหมัน ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Yin ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Yin นะครับผมเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตอนนี้ผมไม่ชอบเลยนะเจอโนวาเลียนะครับทำให้ผมฟาร์มไม่สบายนะ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่พี่แกจะมา last buff สูงมากนะครับแต่จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นโนวาเลียนะว่าเขาจะมาลาดหรือเปล่านะครับ บางทีก็ไม่มานะ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยจะมานะครับซึ่งผมต้องเตรียม spell ฟาร์มไว้ทุกรอบนะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะมี skill ลอยมาได้นะครับและบางทีเนี่ยเผลอๆก็เรียบร้อยนะครับโดน last buff ไปนะเวลก็ไม่สี่นะครับ โนวาเรียยังอยู่กลางครับ แต่เขามีฟังโก้ด้วยนะตอนนี้เขา combo กันได้นะโนวาเรียฟังโก้นะครับพุกง่ายขึ้นนะแต่เรามีลูคัสนะครับแล้วก็ตัวเลนทองเขาเป็นเมดิซ่านะครับ
俺の拳を食らえ。
แล้วโนวาเรียเขา skill มาเช็คแล้วนะครับเขาน่าจะเห็นผมอยู่ buff ม่วงนะ อืมเกิดได้ใช้ฟาร์มแล้วนะครับแล้วมียาเรากดเมลิซ่าอย่างลึกนะ อิซูชินเขาอยู่ buff ม่วงนะครับไม่มีใครมาเติมนะ เหลือสี่พอดีครับแต่ผมจะอ้อมไปนะรอบนี้จะไม่เข้าตรงๆนะครับเดี๋ยวเขารู้นะ และไม่มี creep ด้วยครับเขาไม่น่าเห็นเรานะ อ้าวแล้วแดดเข้ามาหาเองนะครับ อันนี้คือไม่เห็นจริงๆนะเมลิซ่า เพราะว่าไม่มี creep ด้วยนะครับ แต่เพื่อนจะเล่นต่อไหมหรือไง มีแมลงอยู่ครับ ตีสักหน่อยนะ
おい待て、なんだその先。
ถ้ามาเยอะอย่างนี้ ถอยไหมเพื่อน แต่เพื่อนเราโดนครับ เล่นได้นะ ฟาร์มลงไปเลยฮะ และเมซ่าเวลสองอยู่นะยังไม่น่ากลัวนะครับ แต่บางทีเนี่ยเราจะเอาเขาเข้า ulti เนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเราเองนะครับที่โดนเขาปิดนะ ไปครับเปิดเต่าเลยนะถ้าเขามาเยอะผมทิ้งนะผมต้องปล่อยก่อนนะครับ เพื่อเรายังไม่มานะแล้วตานี้ชางเอ๋อครับไม่ค่อยมีซีซีนะเลนกลางเราเลยเหมือนจะมากันเยอะนะครับ ผมกลับมาเอา buff ก่อนนะ แต่เพื่อนเราบอกให้รวมเต่านะครับ ผมรีบเล่นไม่ค่อยได้ด้วยนะเพราะว่าบางทีเราเข้าไปเนี่ยไม่ได้ออกมาจบเลยนะเพราะตัวเราก็ไม่ได้หนีง่ายขนาดนั้นนะครับ ผมยังไม่เห็นอิซุชินนะ
練習用にちょうど良さそうだ。戦いでひるむなんて。
อ่าและ ulti มาแล้วครับอิซุชิน สวยครับให้เกียวเราขัดไว้ให้นะ
ついてこられるか？
ถอยดีกว่าครับ ถอยได้ไหมเพื่อน เมื่อกี้นี้จริงๆผมจะเอาฟังโก้ก็ได้นะครับแต่กลัวตอนออกมานะแล้วจะไม่ได้เล่นต่อนะครับกลัวโดนเขาปิดนะเพราะว่าเอสเมอร์เนี่ยเขาไล่แนวหลังเรายาวนะซึ่งเพื่อนจะมารับเราเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับผมก็เลยเลือกที่จะยังไม่เล่นนะตอนนี้ก็อาจจะเล่นเงียบๆหน่อยนะครับ ไปฟาร์ม buff ม่วงต่อนะแต่อย่างน้อยก็ยังดีนะครับที่เราได้เต่ามานะและมียาดันป้อมฟรีด้วยนะครับ โนวาเลียเช็คอีกหรือเปล่านะคือโนวาเลียเนี่ยเราต้องระแวงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยสามารถเช็คได้นะ และเพื่อเราไล่อิซูชินนะครับ มีโนวาเลียเปิดป่าให้นะเมื่อกี้เขาก็เลยเห็นเรานะครับ และดูดสองครับแต่ทำอะไรไม่ได้นะเพื่อเรามาไม่ครบนะครับ เพราะถ้าจะเล่นต้องเล่นเลยนะเมื่อกี้ ถอยก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปเอา buff ส้มต่อนะ เอสมือหายนะครับน่าจะไม่ได้ดักผมนะ อยู่กลางครับเอสมือ ตอนนี้ผมได้ item ชิ้นแรกแล้วนะ ต่อไปก็ออกดาบฉะนะครับ และเลนบนเหมือนจะเยอะนะ เอสมือยังอยู่เลนล่างครับน่าจะขึ้นมาเติมไม่ทันครับ อืมแล้วเกือบได้นะเมลิซ่าอย่าง low
おい待て。
แต่น่าจะไม่ทันแล้วนะน่าจะกลับไปแล้วครับ
ただの組じゃないのか。
เต่าใกล้จะเกิดนะครับ ต้องสักคนแล้วล่ะเพื่อนจังหวะนี้ อิซูชินเขากำลังขึ้นมาครับ ผมไม่ ulti นะเพราะว่าจะให้เพื่อนทำ damage ไปนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราได้ชัวร์ๆนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอาเขาเข้า ulti นะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะรอดได้เพราะเรานะครับ ไม่ทันนะแตกไม่มีใครเคลียร์ creep ครับชางเอออยู่เลนบนนะแล้วลูคัสเนี่ยจะมาเคลียร์ creep ต่อก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าลูคัสตายนะ น่าจะเต่าต่อแล้วนะครับ เสียเต่าไปตัวหนึ่งนะ ถือว่าจังหวะเราเนี่ยช้ากว่าเขานะครับ
何が
และมียาเราเล่นลึกไปหรือเปล่าครับโดนปิดนะ อารางได้คืนมาครับ
俺の拳を
โอ้โหแรกโอ้โหใจเย็นเมลิซ่าเขาไม่กลัวเราแล้วนะครับเขามี ulti นะงั้นผมกลับไปเอา buff นะครับแล้วก็ให้ฉางเอ๋อกันบนไปนะ ฉางเอ๋อแล้วมี ulti อยู่นะครับถ้าไม่ไหวก็ ulti ศาสตร์ไปเลยนะ เน้นเอาชัวร์ไว้ก่อนครับเพราะว่าตายมาไม่คุ้มนะ
面白くなってきたな。
อีซุนชินกลางครับ
俺とレツは表裏一体。
และฟังโก้หลุดเดี่ยวมาครับ
敵でもあるけど友でもあるんだ。
และไม่รู้เรื่องนะถือว่าโอเคครับเขาไม่มีข้อมูลตรงนี้นะ ยังไม่จ่าย flick ครับฟังโก้ หรือว่าใช้ไปแล้วก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้นะว่าเพื่อนจะ flick ulti นะครับ อืมเกือบโดนโนวาเลียยิง
拳で離そう。
ถ้าเมื่อกี้โนวาเลียเขายิงมาตรงๆนี่โดนแล้วนะครับ และ buff ม่วงผมจะรอดหรือเปล่า โนวาเลียอยู่เลนกลางนะครับ
人生とは浮き沈みのあるものだ。
จะได้ป้อมกลางเขายากนะเพราะว่าเขาค่อนข้างเสียป้อมกลางนะครับ ส่วนป้อมกลางเราเนี่ยแตกไวไปนะ โอ้โหแล้วเหมือนเขาจะรู้นะ เขาอยู่ข้างบนกันเยอะนะ เอสเมอร์คนเดียวครับ ได้เอสเมอร์ก่อนนะเปิดเตาเลยฮะ มีใครมา combo กับโนวาเรียไหม ต้องบอกว่าเปิด map คู่เลยนะทั้งอีซูชินทั้งโนวาเรียนะครับ ฟังโก้ยังไม่ ulti นะไม่รู้ว่าใช้ไปแล้วหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่อยากเล่นมากนะ ป้องกันตีไม่ได้ครับคีบเลือดน้อยเกินนะ แต่เหมือนว่าเพื่อนเราจะไปเอาเมลิซ่านะครับเลนบน โอ้โหโดนสวนจะไปปิดเขานะครับโดนคืนนะ แล้วผมไม่อยู่ด้วยครับถอยไหมตรงนั้น โดนล้อมหรือเปล่า โอ้โหแล้วโดนล้อมเต็มครับ ไปปิดเมลิซ่าได้ก็จริงนะ เรียบร้อยครับไทเกียว และลูคัสเราโดนลุมอยู่ข้างบนนะแต่ยื้ออย่างนานนะครับลูคัส แต่ก็ยังไม่รอดนะ ใช้ฟาร์มไปเลยครับเราไม่ให้เขาได้ buff ง่ายๆนะ คือถ้าเราเสียพื้นที่เล่นเยอะเนี่ยโนวาเรียเขาค่อนข้างได้เปรียบนะเขา skill ต่อเลือดเราเรื่อยๆแน่นอนครับ และฟังโก้ยังไม่กลับนะ ไม่ต้อง ulti นะตายก่อน ข้างล่างสองคนนะ แต่คีบบนก็เยอะนะครับ มีมิยะขึ้นไปการคีบบนเรียบร้อยนะถ้าเราบวกตอนนี้ไม่มีมิยะนะครับ อ้าวแล้วโนวาเรียซูมา เราได้ตัดเลือดแล้วนะ ต้องบอกว่าจังหวะพอดีเลยฮะ เมซ่า ulti แต่เรามีลูคัสนะตามถึงหรือเปล่า และโดดทีเดียวพอครับ ต้องบอกว่าเวลาผมเล่น เอ็ม เอ็ม แล้วเจอลูคัสเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยนะตัวเขาเข้าถึงตัวเราง่ายมากนะแต่ก็ว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมยืนไม่ดีจริงนะก็เลยโดนเขาเข้าถึงตัวได้ง่ายนะ หลอดตัวนี้ต้องเป็นของเราครับ ถ้าเราไม่ได้หลอดตัวนี้มาโดนเขาล้านนี่คือร้องเลยนะ ศัตรูเขาคนไม่ครบนะครับ อิซูชิน ulti ครับ อือหือแล้วเจอโนวาเรีย combo กับหลอด ดีนะยังได้ โอ้โหสเกตดาวเรียบร้อยลกไปหน่อยนะรีบเอาเขาเข้า ulti เกินนะครับลืมดู item นะ แต่เพื่อนเราก็ยังตามมาให้ได้นะ ถือว่าเป็นอีกเรื่องนะที่ต้องระวังเลยนะครับเวลาเล่นหยินนะการพาเขาเข้าไปแล้วตายเองนะ ลืมดู item ด้วยนะครับ และเหมือนโนวาเรียยังจะเล่นนะ และ skill หนีเขาไม่มีนะ skill สองก็ใช้ไปแล้วนะครับ อีซูชินเพิ่งมาเคลียร์หลอดครับต้องบอกว่าหลอดเรายืนนานแล้วนะสักพักหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โหฟาร์มไอเกียวเราคาเลยนะครับ
人生とは
slow จัดต้องบอกฟาร์ม slow นี่อย่างหนืดนะแล้วเขามาเยอะครับ
浮き沈みのあるものだ。ついてこられるか？
น่าจะต้องหลอดอีกตัวนะ ได้ป้อมกลางแล้วถือว่าโอเคหน่อยครับกลับมาแล้วนะ โอ้โหกาจะเคลียร์บนนะครับเจอเอสมือถอยเลยนะ ตอนนี้เขายังอยู่ buff ม่วงกันหมดนะครับเอสมือไม่ได้ไปเติมนะ แต่โดนไปสอง ถือว่าไม่ดีแล้วครับ เอสมือเลนบน creep ล่างเขาดันมานะครับเราไปเคลียร์ creep ล่างได้นะ
面白くなってきたな。
อ้าวแล้วเจอเป็นเมลิซ่านะครับ และไม่มีข้อมูลครับเดินมาตรงๆนะ
メリッサが仕立てたやつだな。
มียาโดนไหมเพื่อน ยังหนีไปได้ครับ สวยได้โนวาเลียโดนป้อมตีตาย ได้สามครับ เหลืออีกคนนึงครับอีซุนชินอันนี้น่าจะตามยากนะ ได้มาสี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
何があろうと
เอาบัฟต่อด้วยอีซุนชิน
受けてみろ。
เขาเกิดทันหลอดนะ มีสิทธิ์ที่เขาจะมาเติมทันนะครับ
俺と奴は表裏一体。敵でもあるけど友でもあるんだ。
โอ้โหแล้วเมลิซ่าเขาจะเล่นเลยนะ เขาไม่กลัวอะไรแล้วครับเมลิซ่า แล้วโนวาเลีย ulti มาครับเปิด map นะ สวยครับได้โนวาเลีย ถึงวอร์ดก็ไม่รอดนะโดนเปิดทีเผลอไปครับ หายไปหนึ่งคนนะ และเหมือนว่าอิซูชินจะมาหลอดแต่ไม่ทันครับ ดูคัสเราเล่นแล้วนะ ปังโก้ยังไม่ ulti งั้นผมเอาเอสมือก่อนดีกว่านะเดินหลุดมาคนเดียวครับ เราก็ไม่ต้องรีบนะครับ
惜しかったな。
เพราะว่าถ้าเรารีบเกินไปเนี่ยจะเป็นเราเองนะครับที่พลาดนะ โอ้โหอิซุนชินสวนกลับเลยครับ ทางเออเราเล่นนะครับได้เมลิซ่ากลับมานะ แต่หลอดเราเพิ่งมาครับเสียเพื่อนไปสองคน มีสิทธิ์ที่หลอดจะฟรีสูงมากนะเพราะว่าเราดันป้อมได้ค่อนข้างยากนะครับมีฉางเอ๋อนะที่พอดันป้อมได้นะครับส่วนผมเนี่ยจะหาจังหวะเข้าไปตีก็ลำบากนะ
受けてみろ。
และไทเกียวล่องหนเตรียมเล่นครับ โอ้โหโดนโนวาเลียมาเกือบครึ่งหลอด โอเคครับหลอดเข้าบ้านไปแล้วนะ เฮ้ยได้ป้อมอย่างสวย โนวาเลียเขายัง skill ใส่เรื่อยๆนะพยายามหาเรานะครับ เขายิ่งต่อเราได้เยอะนี่เผื่อๆเขาอาจจะเปิดเลยนะ อ้าวแล้วเอ็นมือหลุดมาคนเดียวได้ยังไง หลุดมาแบบเหงาเหงา ฟังโก้มาเติมลึกเกินครับมาไม่ทันนะ ต้องบอกว่าจะมาช่วยเพื่อนนะครับแต่เอ็นมือเขามาลึกมากนะเมื่อกี้ ทันไหมเพื่อนอิซุชิน โอ้โหแล้วเสียเพิงวอด้วยนะจางเอ๋อไม่ทันครับ ตีป้อมไหมเพื่อนต้องป้อมแล้วล่ะ อืมเรียบร้อยครับครึ่งหลอด โดนป้อมตีใส่ด้วยนะทีหนึ่ง โอ้โหแล้วเมลิซ่าออกมาล้วงเป็นนักฆ่าเลยนะครับ
練習用にちょうど良さそうだ。
อือหือเกือบตายถอยยาวๆครับมีสิทธิ์ที่จะโดนโนวาเลียตามต่อนะ
なんだその先、ただの組手じゃないのか。
ขอวาร์ปไกลๆสักนิดนึง และโดนโนวาเลียยิงอีกรอบครับจบ ถ้ายิงมาอีกรอบนี่ขนลุกเลยนะครับ แล้วเพื่อนเรากลับไปเติมเลือดนะครับ บับม่วงใกล้จะเกิดครับ
俺は屈したり自分を曲げたりしない。
ยังไงก็ต้องหลอดอีกตัวนะ ถ้าไม่หลอดอีกตัวก็ต้องชนะไฟนะครับ
受けてみろ。
อิซูชิน ulti แล้วนะ มียาเราเอาบับส้มไปครับให้เขาเอาไปนะถือว่าเขาได้ใช้นะครับ และหลอดเกิดแล้วครับผมเปิดเลยนะ โอ้โหอิซูชินมาเลยฮะ ต้องบอกว่าดักรออยู่แล้วครับ อือหือและเกือบไง โนวาเลียจะมาลาดคมๆนะครับ เราหลอดดีกว่าเพื่อนเอาชัวร์นะ เรารีบเล่นไม่ได้นะครับ ดักตรงนี้ไม่มีใครนะอย่า creep เลยครับ ไปบนได้นะเดี๋ยวผมดัน creep ขึ้นไปให้นะครับ และ creep บนไม่มีใครดันเลยนะ เข้าแค่สองทางนะครับ แล้วลูคัสฝืนไปหรือเปล่า ลูคัสตายครับฟังโก้น่าจะ ulti นะ ไม่ชัวร์นะแต่เขาน่าจะใช้ ulti ไปแล้วนะครับ เราเหลือกันสี่คนนะ
友でもあるんだ。
แต่ดูเหมือนต้องเล่นนะครับ ได้ไหมไทเกียว skill หนึ่งแล้วครับ โอ้โหกดมงกุฎใส่ แต่ได้อยู่ฮะ เรามีก่อเกิดนะผมเตรียมไว้แล้วนะครับและหลอดเข้าบ้านอย่างนี้ก็ตีฟรีนะ และดีนะที่ยังชนะมาได้นะครับเพราะว่า fight เมื่อกี้เราเหลือกันแค่สี่คนนะแล้วเราเนี่ยดันไปเอาอิซุชินได้ก่อนนะครับและตอนนี้นะทุกคนน่าจะเห็นผมเล่นค่อนข้าง safe นะครับรีบร้อนเล่นไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเหมือนช็อตอิซุชินนะครับที่ ulti พาเขาเข้าไปนะครับแล้วก็ตายเองนะครับเพราะว่าเขามีสะเก็ดดาวนะครับเจอวายุนี่เราก็มีสิทธิ์โดนสวนเหมือนกันนะแถมช็อตสุดท้ายเนี่ยอิซุชินเขายังมีมงกุฎอีกนะครับแต่ยังดีนะที่เลือดเขาเหลือน้อยแล้วนะครับยังเดินตีต่อได้นะตานี้ค่าสิบเอ็ดนะตายหนึ่งแล้วก็ assist เจ็ดนะครับ ทำ damage ไป สี่หมื่นห้าพัน นะครับตีป้อมไป สองพันสี่ร้อย นะแล้วก็เข้าร่วม fight เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.